สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึง 7 เกมน่าเล่นสำหรับเครื่องเกม PlayStation 5 ที่กำลังจะวางขายในเดือนพฤศจิกายน 2020 นี้นะครับ แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีgameplay หรือข้อมูลของเกมมากนักใน list นี้ เพราะตัวเกมเนี่ยยังไม่ออกมานะครับ แต่นี่คือ 7 เกมน่าเล่นที่เราคาดหวังนะครับ แล้วก็คิดว่าจะออกมาดี เพื่อนๆสามารถกดติดตามเพื่อติดตามข่าวสารเกมได้โดยการกด subscribe ด้านล่าง และกดไลค์หากเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกกันเลย Spider-Man Miles Morales นะครับ เป็นเกม Standalone ที่เป็น Exclusive ให้กับ PS5 ที่มีกำหนดว่าจะออกมาในวันที่ 12 นะครับ พฤศจิกายน 2020 หรือว่าพร้อมกับตัว PS5 นั่นเองนะครับ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เป็นที่คาดการณ์นะครับว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะไม่ใช่ Full Sequel เต็มๆนะครับให้กับภาคที่แล้ว แต่น่าจะเป็นเกมที่มีขนาดเล็กกว่า เพื่อนำมาทำการตลาดโดยเฉพาะนะครับสำหรับเครื่อง PS5 แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยความสนุกของภาคที่แล้วนะครับและด้วยความที่ผมเองเนี่ยเป็นแฟนของ Spider-Man มากๆนะครับ เกมนี้เนี่ยก็ยังเรียกได้ว่ามีความน่าสนใจมากๆทีเดียว หากใครได้เล่นเกม Spider-Man ภาคที่แล้วก็จะทราบดีนะครับว่าภาคที่แล้วเนี่ยเขาก็ได้บอกเป็นนัยๆอยู่แล้วว่าในอนาคตเนี่ยผู้เล่นจะได้เล่นเป็น Spider-Man คนใหม่ที่ไม่ใช่ปีเตอร์พาร์เกอร์อีกต่อไป แต่เป็น Miles Morales นั่นเองครับ Horizon Forbidden West นะครับหรือ Horizon ภาค 2 นี้นะครับ ต่อเนื่องมาจากภาคแรกนะครับที่เป็นโลก Apocalypse หลังจากที่หุ่นยนต์ไดโนเสาร์เนี่ยได้ยึดครองโลกของเราไปแล้ว ตอนที่ภาคแรกออกมาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกม Exclusive ให้กับ PS4 นะครับที่ใหญ่มากเกมหนึ่งเลยทีเดียว Horizon นะครับเป็นเกมหนึ่งนะครับที่โชว์ให้เห็นว่า Single Player Game เนี่ยยังไม่ตายนะครับแล้วก็ยังคงมีความสนุกแล้วก็แปลกใหม่ได้ ในภาคที่แล้วเนี่ยผู้สร้างก็ได้โชว์ดีไซน์นะครับแล้วก็ความสวยงามของเกมออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียว เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยไม่น่าพลาด แม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะยังไม่มีกำหนดวันจำหน่ายก็ตามครับ Resident Evil Village หรือว่า Resident Evil ภาค 8 นะครับ แม้จะยังไม่ได้เห็น detail gameplay มากนักนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่หลังจากความสำเร็จในการเปลี่ยนแนวเกมในภาคก่อนหน้านะครับ ดูเหมือนว่านะครับผู้สร้างเกมเนี่ยจะยังคงดำเนินการในรูปแบบที่คล้ายคลึงกับภาคที่แล้วต่อไปนะครับ ตอนที่มีการประกาศเกมนี้ออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์เกมเมอร์หลายๆคนเลยทีเดียว เพราะว่า trailer ในช่วงแรกเนี่ยจะดูออกไปในทาง Supernatural Fantasy เหนือธรรมชาตินะครับ มากกว่าที่จะเป็นหนึ่งใน Resident Evil Game ทำให้หลายๆคนที่ดู trailer ในตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะเป็น Resident Evil Game นะครับ แต่แล้วใน trailer เนี่ยก็ได้โชว์คำว่า Village นะครับ แล้วก็โฟกัสที่ตัวอักษร 4 ตัวแรกนะครับ เพื่อบ่งบอกว่าเป็นเลข 8 แล้วก็โชว์คำว่า Resident Evil นะครับ อย่างที่ว่านะครับ เรายังบอกไม่ได้ว่าเกมนี้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไง แต่ด้วยเกมที่อยู่มายาวนานอย่าง Resident Evil เนี่ย ก็น่าติดตามต่อไปนะครับ ว่าผู้สร้างเนี่ยจะให้เกมออกมาเป็นแนวไหนต่อไป เกมนี้เนี่ยมีกำหนดวางจำหน่ายในปี 2021 ครับ Ratchet and Clank นะครับเป็นเกมที่ถูกพัฒนาโดย Insomniac Game นะครับซึ่งค่ายนี้เนี่ยก็มีผลงานฟอร์มยักษ์ล่าสุดเนี่ยก็คือเกม Spider-Man นั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ลองเล่นกันไปแล้ว ซึ่งเกม Spider-Man เองเนี่ยก็มีเสียงตอบรับที่ดีมากๆนะครับหนึ่งในจุดขายของ PS5 เลยนะครับก็คือ Solid State Drive ที่จะมาช่วยลดระยะเวลาในการโหลดหน้าจอนะครับให้กับเกมรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี ซึ่งใน trailer ของ Ratchet & Clank เนี่ยก็เป็นตัวอย่างอย่างดีนะครับในการโชว์ความสามารถของ PS5 ผ่านการเดินทางที่รวดเร็ว แล้วก็ผ่าน Dimension ต่างๆของเกมเนี่ยได้อย่างทันทีนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็ยังไม่มีวันกำหนดจำหน่ายเช่นเดียวกันครับ เกม Hitman 3 นะครับเป็นเกมที่ 8 ในซีรีส์ Hitman ซึ่งจากเสียงตอบรับของเกมเนี่ยหลายๆ คนก็ชอบ 2 เกมที่แล้วที่ผ่านมานะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้รับเสียงวิจารณ์ในทางที่ไม่ดีเช่นเดียวกัน สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับที่ไม่เคยสัมผัสเกมนี้เนี่ยเกม Hitman นะครับเป็นเกมแนว Stealth นะครับที่มีเสน่ห์ในการให้ความหลากหลายในวิธีการลอบฆ่าสังหารหรือว่าทำ mission นะครับ ซึ่งการที่จะทำ mission ให้สำเร็จเนี่ยหรือว่าการลอบฆ่าเนี่ยสามารถที่จะทำได้หลายวิธีนะครับแล้วแต่ความชอบ หรือว่าความคิดสร้างสรรค์ของผู้เล่นที่จะตัดสินใจทำในเกมได้เลย เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมเองโดยส่วนตัวเนี่ยไม่พลาดแน่นอนครับ เกม Hitman 3 เนี่ยมีกำหนดการออกจำหน่ายในเดือนมกราคม 2021 นี้เองครับ Project Athia นะครับเป็นเกมของ Square Enix นะครับที่พัฒนาโดยค่าย Luminous Studio นะครับโดยใช้ Engine เนี่ยที่เป็น Engine ของเขาเองนะครับซึ่ง Engine ตัวนี้เคยมี trailer ออกมานะครับที่โชว์ถึงความสามารถของ Engine ในวิดีโอสั้นๆนะครับที่ชื่อว่า Ani's Philosophy ในปี 2012 นะครับ ซึ่งณเวลานั้นที่วิดีโอออกมาเนี่ยก็เป็นที่ฮือฮาของหลายๆคนนะครับในวงการเกมพอสมควร ในความสวยงามของภาพนะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวของตัวละครที่สมจริง ซึ่งถ้าผู้พัฒนาเนี่ยนะครับทำได้ขนาดนี้เนี่ยในปี 2012 นะครับ เชื่อเลยว่าภาพจะต้องออกมาดีมากๆสำหรับเครื่อง PS5 นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี้ยน่าจะออกมาในปี 2023 ครับ Demon Soul Remake นะครับแม้ว่าจะไม่ใช่เกมใหม่ แต่ก็เป็นอีกหนึ่ง title ที่เกมเมอร์หลายๆคนนะครับรอคอยแล้วก็จับตามอง เกม Demon Soul นะครับออกมาครั้งแรกในปี 2009 โดยค่าย From Software นะครับ ซึ่งตอนแรกที่เกมออกมาเนี่ยก็ไม่ได้รับการตอบรับที่ดีโดยทันทีนะครับ เพราะว่าเป็นเกมแนวใหม่ที่มีความยากกว่าเกมทั่วไปมากพอสมควรนะครับในการผ่านด่านต่างๆ แต่สุดท้ายนะครับด้วยคุณภาพนะครับแล้วก็ความถูกใจเหล่า hardcore gamer นะครับ From Software เนี่ยก็ทำให้เกมแนวสู้บอสอย่างฮาริโหดนะครับอย่าง Dark Souls หรือ Bloodborne เนี่ยดังขึ้นมาได้จนสำเร็จนะครับ Demon Soul Remake นะครับมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2020 นะครับหรือว่าออกมาพร้อมกับเครื่อง PS5 นั่นเองนะครับ เกมนี้เนี่ยจะ Exclusive อยู่ที่เครื่อง PlayStation 5 ในระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะจำหน่ายให้กับคอนโซลเครื่องอื่นครับ เพื่อนๆเองกำลังรอเกมไหนเป็นพิเศษอยู่บ้างครับ มีเกมไหนน่าเล่นที่ผมไม่ได้พูดถึงบ้าง ถ้ามีเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้แล้วกด subscribe ต่อไปนะครับ เพื่ออัปเดตข้อมูลในวงการเกมครับ